ฟังนิทานต่อตอนเย็น ก็เลย เหลือแต่คนวัดตอนนี้ ยิ่งคำสอนของพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็เพื่อที่จะ ให้เรา แก้เครื่องผูก นะ แก้ไม่ได้ทั้งหมดก็คลายมันออก แต่ให้มันมัดแน่น มันก็อึดอัด อึดอัดก็เป็นทุกข์ นั่นแหละ ไม่มีอิสรภาพ ก็เป็นทุกข์ ในเครื่องผูก ท่านเปรียบไว้ มันมีตั้ง10 เปาะ หรือ10แต่เป็นเชือกก็10 เส้น นะ ที่ท่านเรียกว่าสังโยชน์สังโยชน์ นะ พระอริยเจ้าขั้นต้น แก้ไปได้3 เส้น3 เปาะ ก็เป็นอิสระขึ้นมาได้หน่อย อันนะ อาจจะงอกแงกงอกแงกที่คอได้บ้าง พระอริยเจ้าขั้นที่ 2นะ3 เส้นนี่แกะออกได้ แต่อีก2 เส้น แค่คลายเฉยๆนะแค่คลาย ยังเอาออกไม่ได้ ต้องขั้นที่3นุ่นพระอนาคามี ถึงแก้ได้5 เส้น ก็เป็นอิสระมากขึ้นแล้วตอนนี้ อิสระจากเครื่องผูกของโลกนี้ด้วยนะ ไม่ต้องกลับมาเกิด ในโลกนี้อีก นะ เป็นผู้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เป็นอนาคาลิก พระอนาคามี อันนี้แก้ได้ ก็ยังแก้ได้แค่5 เส้นนะ ยังเหลืออีก5 เส้น นะ มันละเอียดเข้าไปอีก เหนียวแน่นเข้าไปอีก พระอรหันต์ถึงจะแก้ได้หมดทั้ง10 เรื่องเมื่อเช้านี้ มันอยู่ในหมวดไหน ก็อยู่ในขั้นต้น แต่เป็นขั้นต้นอย่างหยาบ อยู่ในข้อที่3เส้นที่3คือ ศีลพัตตปรามาส นะ รูปคำ ในศีล รูปคำในข้อปฏิบัติ แต่อย่างอันนี้อย่างหยาบ คือปฏิบัติใน การทำบุญให้ทานกันอะไรต่างๆไม่ละเอียดอย่าง การภาวนานะ แต่ก็เป็นโทษ เป็นโทษ ถ้าเรายังมัดอยู่ มันก็อึดอัด ไม่ได้ทำ หรือทำไม่สมบูรณ์ ก็กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ กลัวถูกตำหนิ กลัวคนจะว่านะ เพราะอะไร เพราะเรายังไม่รู้ตามเป็นจริง ใช่ไหม ยังไม่รู้ตามเป็นจริงว่าที่ยกมา สี่ ทำบุญสี่เรื่องสี่ข้อทำบุญอุทิศ เนื่องในโอกาสครบรอบ7 วัน 15 วัน 50 วัน 100 วัน บางทีก็ฟังมาผิดผิด ถือมาผิดผิดเชื่อมาผิดผิด บอก ต้องครบรอบ7 วันจะต้อง ทำบุญให้ได้ ถ้าไม่ได้ทำบุญคนตายนี่ไม่ได้ ไปเกิดไม่ได้รับบุญ อันนี้ผิดแล้ว เพราะพระนางมาริกา ที่ตอนพระเจ้าปเสนทิโกศลทำบุญ7 วันนั้น ไม่ใช่ว่าพระนางมาริการอบุญจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ถึงได้ไปสวรรค์ คือนางมาริกานี้ไปซะก่อน ไปเพราะอะไรเพราะเหตุแห่งบุญ เพราะพ้นจากวิบากกรรม วิบากกรรมตัวนั้นก็เป็นเครื่องผูกเหมือนกันเลยนะ เพราะนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็บอก จริงๆนางมัลลิกาไม่ได้อาศัย ผลบุญของพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ไหม ได้ ได้อะไรได้ความสบายใจ ใช่ไหม เป็นทุกข์ กังวลเรื่องนี้ว่าโอ้ยเมียรักของเรา ทำดีรับหน้าที่เป็นหัวหน้าต้อนรับพระสงฆ์องค์เจ้าเวลา เข้ามาใน งานในพระราชวังนี้นางมัลลิกาเป็นแม่บ้านใหญ่เป็นคนจัดแจงจัดการทั้งหมดทำได้เรียบร้อยมาก นะ ก็อยากจะรู้ว่าทำบุญขนาดนั้นตายแล้วจะไปไหน <laughs> 2 วันแรกไปถาม พระพุทธเจ้าไม่กล้าตอบเลย <laughs> ถ้าตอบเดี๋ยวพระเจ้าปเสนทิโกศลทุกข์หนักอีก <laughs> ทำบุญขนาดนี้ยังไป <laughs> ตกนรกอยู่เหรอ <laughs> ยังไปเป็นเปรตอยู่เหรออะไรอย่างนี้ นะ ท่านก็ชวนคุยเรื่องอื่น พอถึงเวลาสมควรท่านก็บอกว่ากลับไปก่อนนะ <laughs> อันนี้ก็ฟังเรื่องโน้นเรื่องนี้รู้สึกเบิกบานใจขึ้นก็อ้าวกลับไป นะครั้งที่สองก็เหมือนกัน นางมัลลิกายังไม่ได้ไปสวรรค์ ท่านก็ชวนคุยนะ <laughs> นะ ท่านมีฤทธิ์นี่ นั่นนะขนาดพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่คือพระโพธิสัตว์นะ <laughs> ความเห็นผิดความเข้าใจผิด นะความรักความห่วงความผูกพัน มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้น อ้าวครั้งที่สองท่านก็ชวนคุย จนลืมไป <laughs> พอ ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ท่านก็ให้กลับไป ครั้งที่สามครบ7 วันแล้ว นางมัลลิกาพ้นโทษแล้ว อันนั้นไปสวรรค์แล้ว ตอนนี้พอถามขึ้นมาอีกพระพุทธเจ้าก็บอกเลย บอกว่าไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ นะมีวิมานมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย พระเจ้าแผ่นดินดีใจใหญ่เลย กลับไปก็นัดแนะ เอาไปดูซิวันไหนว่าง <laughs> กิจการ นะ เอาทำบุญใหญ่สักที นะทำบุญใหญ่ นิมนต์พระสงฆ์เข้าไปรับ อาหารรับสังฆทาน ก็เลยเกิดเป็นธรรมเนียมว่า เสนาอำมาตย์ก็ต้องเอาอย่างใช่ไหม <laughs> พระเจ้าแผ่นดิน ชอบอย่างไหนก็ เอาอย่าง เพราะนั้นก็เป็นเหตุให้ ถ้า7 วันก็ต้องทำบุญ ทำบุญอุทิศให้ทำบุญแล้วคนตายก็จะได้ไปสวรรค์เหมือนอย่างนางมัลลิกาเทวี อันนี้ก็เป็นความเห็นผิดความเข้าใจผิด นะแต่ ถ้าผู้ใหญ่ทำ ผู้นำแว่นแคว้นผู้นำประเทศทำ เสนาอำมาตย์ก็ต้องตามเศรษฐีก็ต้องตาม เรื่อง ที่สองที่สามที่สี่ ยิ่งน่าตลกกว่านะ แต่มันก็แก้ทุกข์คนได้นะ ลูกชายตาย ทุกข์อยู่ โอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับล้มป่วย พระท่านก็บอกว่า ไม่ใช่ช่วย เรื่องคนตายหรอกช่วยคนเป็นนี่มันทุกข์มาก <laughs> ก็ให้ทำบุญซะ ให้ทำบุญฟังเทศน์ คิดว่าบุญกุศลนี้คงจะไป ถึงลูกชาย ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจ แต่คนทำนั้นเป็นเศรษฐีซะ <laughs> เป็นเศรษฐีเป็นผู้มีชื่อเสียง คนก็เอาอย่าง นะ เรื่องอื่นก็เหมือนกัน แม้แต่สัตว์เลี้ยงตาย <laughs> คนรักสัตว์ก็เป็นทุกข์ <laughs> เจ็บป่วยไปเหมือนกันนะ อ้าวท่านก็แนะบอก ที่ท่านแนะ เพื่อช่วยให้ คนที่ยังอยู่นี่ที่มันทุกข์นี่ ให้ได้ทำความดีให้มีโอกาสให้ทาน นะ ให้มีโอกาสได้ฟังเทศน์ ได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นมาจิตใจก็เบิกบานคลายทุกข์ไป เรื่องสุดท้ายยัง น่าขำกว่านั้นอีก ตุ๊กตาของเล่น เสียหาย เสียหาย ก็ทุกข์จนล้มป่วยเหมือนกันนะเด็ก ใช่ไหม โอ้ยทุกข์ยาวเลย นะ อันนี้ไม่รู้อยู่ในข้อ15วันหรือ50วันแหละ ไปค้นอ่านดู เรื่องทั้งสี่เรื่องเกิดขึ้นที่ นครสาวัตถี ทำไมเกิดที่นั่นบ่อย เอวัมเมสุตังที่ไรก็ <laughs> มีแต่เรื่องสาวัตถีเพราะพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่นั่น นานที่สุด ใช่ไหม ทั้งที่เชตวันทั้งที่ อีกวัดหนึ่ง บุพารามหรือเปล่า บุพาราม6 ปี ที่วัดเชตวันนั้น มากกว่าเพื่อน19 ปีสองวัดนั้นก็25 ปี นะ อยู่สาวัตถีนานที่สุด งั้นเรื่องต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ ว่าลูกคนลูกหมา ก็ยังว่ามันเป็นสัตว์ <laughs> แต่ของเล่นนี่ <laughs> มันคงไม่ได้ต้องการบุญกุศล ที่อุทิศไปนะอุทิศไปมันก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่มันเป็นประโยชน์กับอะไรเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นทุกข์ นะ ช่วยคลายทุกข์ให้กับคนที่ยังเป็นอยู่ แต่นี้ ทางวัดป่าเราไม่ค่อยมีกิจกรรมพวกนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนตายหรอก แต่ว่า ปกติแล้วท่านก็จะไม่มีกิจกรรมการงานบ่อยๆอย่างวัดเรา ก็มีสองงาน งานสงน้ำ ปีนี้ติดโควิดก็ไม่ได้สง งานกฐินก็ยังทำได้แต่ลดความแออัดลงไป นะ ก็ กะว่าเอาแค่สองงาน นะ เอาแค่สองงานนี่แหละเป็นหลัก เพราะงั้น บางทีไม่ได้ทำ15 วันให้50 วันให้100 วันให้ก็อย่าไปตกอกตกใจอย่าไปเสียอกเสียใจ เอ้ยทำไมไม่ทำให้อาจารย์ของเราเนาะว่างั้น นะ ตอน100 วันของหลวงพ่อทูลก็ไม่ได้ทำให้ เพราะว่าช่วงนั้น มันตรงอยู่กับงานสงน้ำ บางคนก็ไปถือว่าจะต้องครบ100 วันซะก่อนถึงจะเผา นะ ของหลวงพ่อทูลก็ไม่ได้ครบ100 วันหรอก90 วันกว่าๆก็ เผาซะก่อนเพื่อ มันจะได้ไม่ชนกับงานสงน้ำ นั่นนะ ตอนปี 2552 เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเหมาะสม นะอยู่ที่ความเหมาะสม ถ้าเราไม่เข้าใจ ต้นสายปลายเหตุ เป็นมาอย่างไร บางทีคนนั้นพูดคนนี้พูด อธิบายไม่ได้ก็ใจก็เสียไปเหมือนกันนะ ธรรมเนียมประเพณี ก็เป็นเครื่องผูกอันหนึ่งเหมือนกัน ถึงแม้เป็นเครื่องผูกที่หยาบๆแต่มันก็เป็นเครื่องผูกเครื่องมัดเหมือนกัน ท่านถึงบอกว่า เรื่องศีลเรื่องข้อปฏิบัติ ถ้าไม่ชัดเจน มันก็เป็นเครื่องผูกของเรา นะ อยู่ในข้อศีลพัตตปามาส แต่สำคัญที่สุดก็ ข้อต้นนั่นแหละ ทุกข์ทั้งหลายก็เกิดจากความเห็นผิด ในการเข้าไปยึด ว่ากายนี้เป็นตัวเราเป็นของเรา ที่ท่านเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ท่านถึงให้เริ่มต้นจาก เรื่องของกาย ทุกข์เพราะโควิดนี่ก็เป็นห่วงเรื่องกาย แต่ส่วนใหญ่ เราบอกว่ากายก็ไม่ค่อยเท่าไร เป็นห่วงเรื่องสมบัติเรื่องธุรกิจเรื่องหนี้เรื่องสิน ธุรกิจสมบัติต่างๆก็คือ ความเห็นผิดที่ไปยึดเอาว่ามันเป็นของเรา แต่ท่านบอกละเอียดที่สุดก็คือยึด ว่ากายนี้เป็นของเราแสวงหาสมบัติก็มาบำรุงเลี้ยงกายอันนี้ดูแลกายอันนี้ นะ แต่พอหามามากๆเข้ามันไม่ใช่เอาแค่พอดีเลี้ยงกายดูแลกาย แต่มัน คิด ไกลไปกว่านั้นอีก คิดเผื่อลูกเผื่อหลานคิดขยายใหญ่โตคิดเอาเกียรติเอาหน้าตาชื่อเสียง กว้างก็ไปอีก ทำไปทำไปแทนที่จะ หาวิธีแกะคลายเครื่องผูกเครื่องมัด กับแสวงหาเครื่องผูกเครื่องมัด มากขึ้นมากขึ้น เมื่อก่อนเชือกเส้นเล็กๆก็กลายเป็นเชือกเส้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะ ตอนแรกฟัน แค่2เกลียวก็กลายเป็น3เกลียว4เกลียว5เกลียว นะ แข็งแรงขึ้นเหนียวแน่นขึ้น แม้แต่จะเป็น เส้นแรก หรือเส้นที่2เส้นที่3อยู่ก็ตาม แต่ฟันไปนานๆหาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แทนที่ตอนแรกมันมี2เกลียวมันกลายเป็นเพิ่มเป็น5เกลียว6เกลียว นะ ยิ่งเหนียวแน่นมากขึ้น เพราะนั้น ในที่สุดแล้ว บุญก็เป็นเครื่องผูก บุญก็เป็นเครื่องผูกบาปก็เป็นเครื่องผูก เห็นไหม อย่างนางมาริกานี้ ที่ต้องไปรับกรรมอยู่ก็อันนี้นึกถึงบาป แต่พวกที่ทำบุญและติดกับบุญก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน นะ ทำไมหลวงพ่อท่าน เล่าให้ฟังท่านเป็นเทวดาก็อาศัย ติดบุญเหมือนกันแหละ อยู่ดูแลอุปถากครูบาอาจารย์ ไม่ใช่เรื่องปัจจุบันนี้หรอก โน่นย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยพระสิขีพุทธเจ้านะ <laughs> นะ ได้จำพรรษากับท่านปีแรก ท่านเขียนหนังสือเล่มแรก แนวทางปฏิบัติภาวนา ท่านในทุ เอาไปอ่านทานดูสิ และท่านถามบอกว่า พิมพ์ดีไหมสมัยนั้นไม่มี ไม่มีทุนไม่มีอะไรจะไปเข้าโรงพิมพ์หรอก กับพิมพ์ใส่กระดาษไข โลเนียวออกมาแจกกันอ่าน แต่ ถ้าเราไม่อ่านหนังสือแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์ไม่รู้เรื่อง ท่านถามบอก พิมพ์ดีไหมล่ะ โอ้ดีครับ จะได้เป็นบุญด้วยแล้วก็ตอบไปตามภาษาพระใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่ อ่านประวัติครูบาอาจารย์มาเยอะพอสมควรเหมือนกัน <coughs> อันตอบว่า เราไม่เอาบุญไม่เอาบาปแล้ว ท่านพูด เฉยๆไม่อธิบายอะไร โอ้เราต้องไปคิดไปค้นเลย คนพูดอย่างนี้นี่ จิตของท่านจะเป็นยังไง ท่านก็ไม่ได้พูดกับคนอื่นหรอก อยู่กันสองต่อสอง เอา ลายมือของท่านไปทบทวนแล้ว อันไหนที่ต้องแก้ต้องวรรคอะไรนะไปรายงานท่านท่านตามขึ้นมา กับคนอื่นท่านไม่พูด ทำไมพูดกับเราเพราะว่า อันนี้มาบวชตอนอายุมากแล้ว30กว่าแล้ว33เป็นครูเป็นข้าราชการมาด้วยมีความรู้มาด้วย นะ เรื่องความเชื่อความศรัทธายังน้อย ต้องกระแทกให้ไปคิดดูสักหน่อย นะ ยังดีเรามีพื้นฐาน ได้อ่านได้ศึกษามาบ้าง ถ้า ไม่เคยอ่านมาบ้างเลย พูด ท่านพูดอย่างนั้น นะบางคนงงนะ ทำไมเรา ไม่เอาบาปนะก็ใช่ แต่ทำไมไม่เอาบุญด้วย นะ เพราะทั้งบุญทั้งบาปก็ผูกเราไว้ ในวัฏสงสาร ทำบุญ ในที่สุดก็ยังต้องทิ้งบุญ เหมือนกับอาศัยเรือข้ามฟาก ข้ามไปแล้วไม่ต้องแบกเรือไปด้วย แต่ตอนข้ามยังไม่พ้น ยังต้องอาศัยเรือ ยังต้องอาศัยเสบียง ใช่ไหม เพราะนั้น พอเห็นครูบาอาจารย์บอกว่า เราไม่เอาบุญไม่เอาบาป ก็เลย บุญก็ไม่อยากทำตอนนี้ <laughs> จะภาวนาอย่างเดียวว่างั้น <laughs> นะ เลยไม่มีเสบียงในการเดินทาง เรือก็ไม่มีจะเอาแต่ว่ายน้ำเอาแต่กำลังว่ายน้ำ นะ ข้ามไม่ไหวก็ตาย นะ เพราะนั้นต้องจัดสรรให้พอเหมาะพอดีกับ กิจกรรม ของพวกนี้ ชาวบ้าน ทั่วๆไปในชนบทเมื่อก่อนไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกทำบุญ7 วัน15 วัน50 วัน100 วัน เผาแล้วก็แล้ว มีโอกาสถ้าเผาแล้ว ถ้ายังไม่พร้อมก็ เก็บไว้ก่อน ยังไม่เผา หรือว่า เผาบรรจุไปแล้ว สิ่งหนึ่งถ้าทางอีสานก็ได้ เป็นเจ้าภาพกฐิน ถือว่ากฐินเป็นบุญใหญ่ ได้เป็นเจ้าภาพกฐินอุทิศ ก็ ถือว่าจบนะ แต่คนในเมืองเขามีสตังค์ เขาก็ทำ ก็เหมือนกับ เมืองกรุงสาวัตถีนั่นแหละเศรษฐีเยอะ เสนาอามาตย์เยอะ นั่นนะเขาทำเขาก็ไม่เดือดร้อน แต่ชาวบ้าน เราไม่ต้องไปตามอย่างนั้นก็ได้ ไม่ได้ทำก็อย่าให้มันเป็นความทุกข์ใจ อย่าเอามาเป็นเครื่องแบกเครื่องผูก ยิ่งวัดป่าวัดสายปฏิบัติ จะต้องจัดให้ทุกคน แม่ชีตายพระตายเณรตายชาวบ้านตาย โอ้ย พระเรา จริงๆหน้าที่ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่แต่ต้องไปทำไปจัดแจงอย่างนั้น อันนี้ก็ไม่เคยนับเลย เมื่อก่อนก็ ไม่เคยมีกิจกรรมอะไรมากมายเรื่อง วันคงวันเกิดเนี่ย ไม่มีเลยพอทีหลังมันได้อยู่วัดพอต้องแจกทุนก็ หมู่คณะมา ปรึกษาหรือทำสักหน่อยไหมก็บอก ถ้าทำก็ทำหน่อยๆนะ ไม่ต้องทำใหญ่ เอาเฉพาะไอ้ที่ใกล้ชิดคุ้นเคยกัน แล้วก็ใกล้ๆกันด้วยนะ ไม่ต้องทางไกลไม่ต้อง ที่จริงที่รู้จักคุ้นเคยนะมันเยอะ นะ เอาเฉพาะใกล้ๆกันมา ตอนแรกก็ไม่ได้ทำหรอกเราก็แจกแต่ทุนไป ก็เลยต้อง เอาทำหน่อยๆ อย่าให้มันเป็นเครื่องผูก ทำอย่าให้เป็นถึงกับวุ่นวาย ต้องเตรียมการเตรียมงานเตรียมโน้นเตรียมนี้กัน ให้มันมีกิจกรรมวุ่นวายให้มันจบง่ายๆนั่นแหละ นะให้มันจบง่ายๆถ้าเข้าใจอย่างนี้ เราก็สบายใจ นะ โยมถามแต่คนในวัดไม่ชัดเจน เอาไม่ชัดเจนก็เอียงได้เหมือนกันนะ <laughs> ตอบไปตามความเห็นของ ฝั่งนั้นบ้างฝั่งนี้บ้าง <laughs> ฝั่งอยากทำก็มีฝั่งไม่อยากทำก็มี นะ เราก็ ให้มัน เป็นที่สงบสงัด ตั้งหน้าตั้งตาภาวนาไปหน้าที่ของเราก็มาช่วยกันชวนกันแก้ <laughs> เครื่องผูกเครื่องมัดให้มันเป็นอิสระมากขึ้น ชักชวนกันทำอย่างนี้ มีเวลามากขึ้น ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ คงเข้าใจเนาะ บางทีบอกโอ้ คือบ่เหตุให้หลวงพ่อเฮาเนาะ <laughs> นะ เอานะอันนี้แหละนะ ต่อจากนิทานเมื่อเช้านี้